สวัสดีครับ กลับมาพบกับมือจกสายโหดนะครับ วันนี้เรามาดูหน้างานใหม่ครับ เราทำอะไรแล้วครึ่งหนึ่งหลังจากผมไปวิ่งรถมานะครับ ทำงานได้สวยไหมครับ จากถนนเข้ามานะครับ หน้างานใหม่ของบ้านดงเย็นครับ นาพ่อไชยครับ ทำทางได้สวยมากเลยครับ ต้นไม้ก็เอาลงครับ ดูจากคู แบบทำแบบฝีมือจริงๆนะครับ จากปากทางเข้ามาครับ ทำงานได้สวยมากเลยครับ จากทีมงานนครดงเย็นครับ วันนี้น่าจะเสร็จครับวันนี้ <coughs> โคนหลังจากโคนลูกนี้ก็อยู่นี่ครับ เอาลงหมดเลยครับ ต้นไม้เราเอาลงหมดเลยครับ ดูครับ เขาแต่งขอบ สวยไหมครับ หลังจากไล่ดิน นี่แหละครับ จากฝีมือล้วนๆครับ สวยไม่สวยดูเอานะครับ แต่ว่าทีมงานนี้ทำนี้มีแต่คุณภาพล้วนๆครับ โอ้โห ทำงานได้สวยมากเลยครับ ดูครับ วันนี้น่าจะจบนะครับ ดูรถไถทำครับ ข้างๆครับ แตกต่างกันไหมครับ นี่นาข้างๆเป็นรถไถครับ รถไถทำครับ นี่ครับ ของรถไถครับ ดูของแมคโครครับ มีขอบ มีแต่ง มีสโลปครับ สุดยอดจริงๆครับ ดูครับ ลวดลายของเขาครับ สวยมากเลยครับ มีขอบแต่งขอบ นี่ต้นไม้พวกนี้ก็น่าจะเอาลงหมดนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะถ่ายการทำงานให้ดูครับ ทำงานได้สวยมากเลยครับ โอ้ ดูครับ การแต่งขอบของเขา มีลวดลายลวดเหลี่ยม นี่ครับ รถของมือจกสายโหด โหดไม่โหด ดูครับต้นไม้ระเนระนาดครับ อย่างกับพายุมาครับ ล้มหมดครับ เอาไม่อยู่ครับ ดูรถมือจกครับ มอมแมมเลยครับ ดูกำลังไล่ดินครับตรงนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ การทำงานของมือจกสายโหดครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ